อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็มาที่ตลาดสัตว์เลี้ยงนะครับ หลังตลาดไทยอีกครั้งนะครับ เห็นข้าวนกอาบแดดนะครับ ก็แปลว่า นกแก้วเหล่านี้นะครับ นก เลิฟเบิร์ดเหล่านี้นะครับ น่าจะต้องได้รับการอาบแดดบ้างนะครับ จะได้มีสุขภาพขนที่ดีนะครับ ผมก็คิดว่าไม่เคยเอานกมาอาบแดดเลยกลัวมันจะร้อนนะครับ หรือว่ามันบอกว่าร้อนร้อนร้อนพาเข้าไปในบ้านทีอย่างนี้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับอ๋อนี่มันอาบน้ำนี่ อ๋อมันอาบน้ำมาเขาก็เลยเอามาตากให้แห้ง นะครับดูครับมันเปียกตัวเปียกนะฮะแต่ว่าเพิ่งอาบน้ำกันมานะฮะ นกควรจะได้รับการอาบน้ำเพื่อความสะอาดนะครับ โอ้ นกอาบน้ำมานี่เองนะครับ นี่ข้างล่างก็อาบน้ำมาครับขนเปียกหมดเลย แต่ก็เริ่มจะแห้งแล้วเพราะบินได้แล้วนะครับ <laughs> ลูกนกขนเปียก นกขนเปียก เดี๋ยวเราไปดูหมากันต่อดีกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นร้านน้องหมานะครับ น้องหมาน่ารักนะครับ มีน้องหมาตัวเล็กๆน่ารักเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ว้าว มาเป็นแพ็คคู่นะครับ น้องหมาเด็กอ่อน น่ารักจุงเบย โอ้ยเขาแย่งกินข้าวกันใหญ่เลยครับ กับข้าวเกลี้ยงเลยครับข้าวเกลี้ยงเลย ข้าวเกลี้ยง น้องแมวก็มีนะครับน้องแมวก็มาอาบแดดเหมือนกันนะครับ โอ้เช้าเช้านะครับแดดประมาณแปดโมงครึ่งนะครับ แดดอ่อนๆนะครับ โอ้น่ารักจุงเบยโอ้มันยื่นแขนมาเลยนะครับ น้องแมวยื่นแขนมาจะเล่นด้วยนะครับ อันนี้อันนี้ชั้นนี้ชั้นเงียบครับชั้นเงียบ นี่ก็จะเป็น น้องหมา น้องหมาหน้าย่นนะฮะ เรียกว่ามีหลายสายพันธุ์ให้เลือกนะครับที่ตลาดสัตว์เลี้ยงหลังตลาดไทนะครับ น้องหมาเล็กจิ๋วนะฮะ อุ้ย เหมือนเสือเลย น้องแมวน่าจะอยากไปบ้านนะครับน้องแมวอยากไปบ้าน น้องแมวมาสลอนเลยครับ น้องแมวอยากไปด้วยเหรอครับ น้องแมวอยากไปด้วย ครับ น้องแมวก็น่าจะมารับแดดยามเช้านะครับ บอกราคาเสร็จสรรพนะครับ ร้อยอันนี้แพงนิดนึงไม่รู้ใจว่าสวยหรือเปล่าหรือเปล่านะฮะ ตัวละพันสอง ทำไมนี้ถูก บริเวณตลาดนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นน้องแมว โอ้ยไซบีเรียน น่ารักมากเวอร์ น่ารักอย่างแรง หมาป่าน้อย โอ้ หมาป่าน้อย อืม กระโดดอะไร อืม ยังกระตุกกระตาเลย ตุ๊กตาเลย สงสัยอยากอาบน้ำหรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล น้องกำลังดูว่า ทำอะไรวะ เฮ้ จะเลียข้าพเจ้าแล้วเหรอ ไม่ได้นะ นี่คือรายการตามติดชีวิตสัตว์เลี้ยง
เอาตัวไหนดีจ๊ะ
<laughs> น่ารักทุกตัวเลย อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย แม่แม่แม่มันน่ารักจังเลย ใครสนใจนะครับ ก็มาที่ตลาดสัตว์เลี้ยงนะครับ ด้านหลังตลาดไทนะครับ หน้าอย่างนี้เลยครับ น่ารัก อย่างนี้เลย ลองดูกล้ากล้ากลัวกลัว มีเพื่อนนี่คือคักมาก ไปละบ๊ายบาย กลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านแล้วนะ โกลเด้นป่ะเนี่ย โกลเด้นป่ะ ใครสนอกสนใจนะครับ ก็มาดูที่หลังตลาดไทได้นะครับ บริเวณหลังตลาด พืชพันธุ์สวนครัวนะครับ ก็เป็นตลาดสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะมีอาหารนก อาหารสัตว์ แล้วก็ของเล่นหมาแมวของกินนะครับ เยอะไปหมดเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ